สู่แดนของบาปเนี่ย ได้ฟัง ว่า ผิดบาปแล้วเนี่ยนะควรจะต้องสำนึกตัวผมมาสำนึกแต่ยังสำนึกไม่หมดนะแต่ว่าก็มีแนวทางในการสำนึกตัวก็มาเล่าสู่เด็กๆฟังแล้วก็ควรจะพัฒนา จิตให้มีศักยภาพยังไงจิตที่มีศักยภาพจะนำพาไปสู่พลัง แห่งความสำเร็จที่เรียกว่าความดีงามอย่างไร ก็มาเล่าให้ฟังเหตุผลที่เล่าเนี่ยอยากจะหนึ่งพูดถึงพระอาจารย์และอยากจะให้เห็นถึงความคืบหน้าของ กระบวนการยุติธรรมไทยซึ่งอยากจะชื่นชม วันนี้อยากจะพูดเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งคุณสลินนา
ค่ะ ใครเอ่ย
เนื่องจากว่า ต้องเป็นผู้หญิงที่ผมชื่นชอบ ชื่นชม
อืม
เพราะเรานอกจากเราจะมีนายกรัฐมนตรีคนแรกเป็นผู้หญิงเนี่ย เมื่อคืนไปอ่านพี่เปลวบอกอาจจะมีประวัติศาสตร์หน้าใหม่
อ๋อที่บอกว่า จะมีประหลัดด้วยใช่ไหมไปอยู่ด้วยกัน
อะไรผมงงเลยคุณนาพูดได้ชัดเจนนี่ ยังไงนะ
เรามีจะสร้างประวัติศาสตร์มีนายกหญิงคนแรก แล้วก็จะมี นายกหญิงคนแรกที่ติดคุก แล้วอาจจะมีเพื่อนในนั้นเป็นปลัดหญิงด้วย
คุณสลินาพูดนะผมก็จะพูดแบบนั้นคุณสลินาช่วยพูดเนี่ยช่วยกันพูดบ้างของวันนี้เพราะพี่เปลวก็เขียนมา
คุณเปลวสีเงินเขียนไว้ใน
เรื่อง
หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้นะคะ
และเรื่องที่มีโอกาสจะติดคุกกันเนี่ยนะ
คอลัมน์คนปลายซอย
เรื่องโอกาสที่มีติดคุกเนี่ยก็มาจากผู้หญิงคนนี้ที่จะมีโอกาสที่ทำให้นายกติดคุก ให้ทายชื่อไหม
ให้ทาย
ชื่อเล่นชื่อดงชื่อเล่นชื่อดง
โอ้นี่เพิ่งทราบนะไม่เคยทราบเหมือนกันค่ะ
อ๋อชื่อเล่นชื่อดงยังไม่รู้อ่ะ
ไม่ทราบดิฉันไม่ทราบจริง
โอ้โหเนี่ยระดับเกาะข่าวเศรษฐกิจเราจะพูดถึงเรื่องของ
ชื่อเล่นไม่ทราบเอาจริงๆทราบแต่ชื่อจริง
จะพูดเรื่องของคุณสุภาปิยจิตติ คุณเริ่มคุ้นมายัง
คุณสุภาคุณค่ะ
คุณสุภาเป็นรองปลัดกระทรวงการคลัง นะครับ เป็นรองปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ประเมินตัวเลข การรับจำนำข้าวว่าขาดทุนไป 260,000 ล้าน คุณสุภาเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยถูกย้ายไปแล้ว ถูกย้ายตำแหน่งหน้าที่ เหตุผลที่ถูกย้ายตำแหน่งหน้าที่เนี่ยก็เนื่องจากหน้าที่ที่ คุมอยู่เนี่ยนะครับดูโครงการนี้เนี่ยพอดูกรมบัญชีกลาง ดูรายรับรายจ่าย นะครับ ดูแลกรมบัญชีกลางและสำนักบริหารหนี้สาธารณะ มันทำให้รู้เรื่องรายละเอียดของการจำนำข้าวและไปเป็นประธานในการพิจารณาเรื่องนี้อีก รัฐบาลก็ย้ายออก ความจริงจะย้ายเขาทำไมเขาตรวจสอบตัวเลขอย่างดีรัฐบาลจะได้รู้เอามาแก้ไขทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายตรวจสอบที่ดีแบบนี้ ย้ายแบบนี้แสดงว่ากลบเกลื่อนต้องการที่จะปิดบังอะไรหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไป แล้ว ผมย้ำนะครับเรื่องคุณสุภาเนี่ย เคยจำเรื่องตอนทำเรื่องทักท้วง เรื่องกสทช.ไม่ให้เรื่องประมูลคลื่นความถี่ 3G พอจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
คนนี้แหละที่ทักท้วงกสทช.ว่าทำอะไรประมูลแบบนั้นเนี่ยนะครับเอกชนได้ประโยชน์ คนในกระทรวงการคลังเขาเรียกไม้บรรทัดเรียกพี่
อืม
ทำงานมาก็เจริญเติบโตเต็มที่ก็เป็นรองปลัดเนี่ยแล้วก็ถูกโยกแบบนี้เรื่อยเพราะนักการเมืองไม่ชอบ เพื่อนร่วมรุ่นก็รุ่นน้องก็ ใหญ่โตอยู่ในตำแหน่งแห่งหนหมดแล้ว นะครับดีๆหมดแล้วถูกดองถูกอะไรมาโดยตลอด ผมก็อยากให้สังคมจดจำชื่อของคุณสุภาปิยจิตติไว้นะครับ เป็นบุคคลหนึ่งที่ ควรจะให้กำลังใจนะความจริงสังคม เหมือนกับลืมไปเลยนะครับ วันที่ เธอถูกโยกย้ายเนี่ยนะครับ อาจจะ มันงงๆมีหลายเรื่องหลายราวผมก็มารื้อฟื้นแล้วก็ พยายามในการที่จะให้สังคมได้จดจำชื่อว่า เธอได้ทำ ประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ไว้ ใน เรื่องนี้เรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะครับ คุณสุภาประเมินตัวเลขว่าขาดทุน 260,000 ล้านเนี่ยนะครับ คือไม่ได้ประเมินมาทีเดียวหรอกครับแล้วก็ไม่ได้ประเมินคนเดียวความจริงมีคนอื่นเนี่ยนะครับ เขาประเมินเอาไว้เยอะ TDRI นะครับก็ประเมินเอาไว้ว่า 170,000 ล้าน นะหม่อมอุ๋ยบอกว่า 200,000 ล้าน นายวิชัยศรีประเสริฐนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยประเมินว่าประมาณ 110,000 ล้าน
มีข้อมูลเพิ่มเติมคุณสุภานิดนึงนะคะคุณสนธิญาณพอดีว่ามีข้อมูลจากมติชนเนี่ยว่าคุณสุภาปิยจิตติได้ให้สัมภาษณ์นะถึงการจัดส่งข้อมูลการปิดโครงการจำนำข้าวบอกว่าส่งให้คุณยิ่งลักษณ์แล้วนะคะขึ้นกับรัฐบาลว่าจะชี้แจงเมื่อไหร่แล้วพูดถึงการประเมินอย่างนี้บอกว่าการประเมินเนี่ยใช้ข้อมูลจากองค์การคลังสินค้าเกษตรและองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรืออตก.แล้วก็ตั้งภาระค่าใช้จ่ายต่างๆรวมไปถึงสต็อกข้าวนะคะโดยใช้การบันทึกราคาตามราคาตลาดไม่ใช่การประเมินราคาระบายข้าวเองและไม่ใช่ราคารับจำนำส่วนผลขาดทุนจากการปิดบัญชีเนี่ยก็บอกว่าเปิดเผยไม่ได้แต่มากกว่า
ตัวเลข เอาเชิญครับ ดีครับดีครับ
200,000 ล้านซึ่งเป็นการคำนวณบนพื้นฐานที่ปรากฏจริงแล้วก็ไม่อยากจะมีปัญหากับใครหรือทำร้ายประเทศชาติแต่ว่าอยากให้นายกทราบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
นายกจะทราบความเสียหายเกิดขึ้นก็คงจะทราบแล้วแต่ต้องแบบผู้สื่อข่าวถาม นายกก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกหลบเลี่ยงไปเรื่อยที่หลบเลี่ยงไม่ใช่อะไรนะหนึ่งไม่รู้ นะครับและเป็นเรื่องที่ น่าหดหู่ใจสำหรับประเทศเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะอะไรครับนโยบายจำนำข้าวเป็นนโยบายที่มีความสำคัญนโยบายใหญ่ของประเทศ นะครับในฐานะนายกเนี่ยนะครับต้องควบคุมและดูแลอย่างค่อนข้างจะใกล้ชิดไม่ใช่โยนให้รัฐมนตรีบุญทรงนะโยนรัฐมนตรีบุญทรงเป็นไงวันนี้เนี่ยเอา นะครับ101เราเนี่ยเกาะติดมาตั้งแต่เช้านะดูว่าแถลงไงประชาชนเขารอฟังอยู่ คุณทรงแถลงว่าไงครับแถลงว่าไงคุณจรินาวันนี้เอาอยู่ในช่วงคุณกำลังเกาะติดข่าวอยู่พอดี
คุณบุญทรงเหรอคะที่มีการแถลงออกมาก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะแล้วแต่ว่าตัวเลขขาดทุน
บอกว่าบอกไม่ได้ ก็บอกว่าบอกไม่ได้
260,000 ล้านยังไม่เป็นความจริงนะคะ
บอกไม่ได้ คนที่บริหารก็บอกไม่ได้อึกอึกอักอัก งานนี้นะครับอึกอึกอักกันหมดนายกอึกอึกอักอักรัฐมนตรีอึกอักอักแน่วันนี้เอาตัวช่วยมาด้วยนะณัฐวุฒิใสยเกื้อ ซึ่งตอนนี้บอกว่าไปตั้งเวทีแทนที่จะเอาตัวเลขมาวิเคราะห์แจกแจงจัดการบริหารเนี่ยไปใช้เรื่องสมบัติสำนวนไปเคลียร์เรื่องมวลชน ว่าโอ้มันจะทำให้คนนั่นทีนี้ คนก็ถามมาถึงประมาณอย่างนี้เนี่ยตอบไม่ได้เนี่ย ผมเรียนแบบนี้ว่าตัวเลขเนี่ยจริงจังไม่จริงจังนะเอาตัวเลขคุณสุภาเนี่ยนะครับก็บอกว่าขาดทุนเข้า นาปีเนี่ยครับ5455เนี่ย 40,000 ล้าน นาปรังเนี่ยนะครับ 90,000 ล้าน แล้วก็นาปี5556เนี่ย 80,000 ล้าน ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับ เงินที่ใช้ไปทั้งสิ้นเนี่ย 660,000 ล้าน ขาดทุน 200,000 กว่าล้าน เงิน 60,000 ล้านมาจากไหน 66,000 ล้านเนี่ย เอ้ย 660,000 ล้านเนี่ยครับมาจากเงินกู้ที่สำนักงานหนี้สาธารณะ สบน.จัดหามา 400,000 ล้าน เงินจากธกส.เนี่ยนะครับ 90,000 กว่าล้าน และเงินจากการระบายข้าวเนี่ยซึ่งได้มา 93,000 ล้าน แล้วธกส.ได้จ่ายเพิ่มอีก 60,000 กว่าล้าน 68,000 ล้าน ถามว่าความเป็นไปได้ของตัวเลขขาดทุนเนี่ยมีจริงไหมนะครับ ก็มาคิดตัวเลขง่ายๆ ผมใช้คำว่าคิดตัวเลขง่ายๆนะครับนี่เรียนท่านผู้ฟัง ซึ่งตัวเลขท่านอาจจะงงนะครับผมพยายามลำดับความให้สั้นและง่ายที่สุดก็คือว่า ข้าวที่รัฐบาลรับจำนำเนี่ยนะครับ กิโลละ15 บาท เพราะรัฐจ่ายไปทุกกิโลเนี่ย15 บาท แต่เวลาข้าวที่ไประบายเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นข้าวเปลือกนะครับระบายเป็นข้าวสาร เพราะเวลาระบายเนี่ยมันเท่ากับต้นทุนข้าวเนี่ยนะครับทั่วๆไปเนี่ย นะครับ ข้าว1 กิโลเนี่ยเวลาไปสีเนี่ยนะครับจะได้ข้าวสารประมาณ 60% ที่เหลือจะเป็นเขาเรียกว่าปลายข้าว ปลายข้าวมีเกรด A เกรด B นะครับ และเป็นดำแล้วก็เป็นแกลบ ย้ำเลยนะครับเคยไปทำมาจริงๆที่พูดเลยเคยไปทำคุณบุญชัยเนี่ยสหกรณ์ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย ขาดทุนมา20 ล้านเหมือนกัน ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนะครับเท่ากับรัฐเนี่ย ไม่ได้รับจำนำกิโลละ15 บาทนะ แล้วจำนำกิโลก็เกือบ30 บาท เมื่อเป็นข้าวสารนึกออกไหมครับ
ค่ะ
25 บาทเป็นอย่างต่ำแล้วเรากลับมาดูสิว่าข้าวขายอยู่ในตลาดราคาเท่าไหร่ ข้าวขายอยู่ในตลาดราคาเท่าไหร่ ข้าวธรรมดา15 บาท นะครับข้าวหอมมะลิ25 บาท ข้าวธรรมดาจะขาย15 บาทได้ไงเมื่อต้นทุนเนี่ย20 กว่าบาทใกล้จะ30แล้วนะ มันขาย15 บาทมันก็ต้องขาดทุนอยู่แล้ว ทีนี้ข้าวธรรมดาที่เอามาขายอยู่ในตลาดวันนี้เนี่ยนะครับ เอาจากไหนมาขายเอาจากไหนมาขายผมจะบอกนะตัวเลขที่ปิดบังเนี่ยไม่ได้ส่งออกเลยครับ ข้าวที่เอามาขายเนี่ยนะครับ เป็นข้าวที่เอามาจากสต็อกของรัฐบาลนี่แหละมาขาย ทำไมล่ะที่ผมใช้เหตุผลตัวนี้แล้วรัฐบาลพยายามปกปิดไม่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย ผมก็ย้ำนะตัวเลขนี้ผมท่องให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับท่องกับผมไม่ให้ขึ้นใจเลยครับ ข้าวผลิต30 ล้านตันประเทศไทย ข้าวนาปีประมาณ15 กว่าล้านตัน นะครับ16 ล้านตันแล้วแต่ปี17 18หรือถึง20 ล้านตัน ข้าวนาปรัง10 ล้านตันปีละ30 ล้านตันเป็นอย่างนี้แน่นอน ไม่ได้เป็นอย่างอื่น ทีนี้ข้าวที่ผลิตมา30 ล้านตันทั้งนาปีนาปรังเนี่ยนะครับบริโภคเนี่ย20 กว่าล้านตัน เหลือ8 ถึง 6 ล้านตันในการส่งออก จำนวนที่เหลือเนี่ย วันนี้เราส่งออกเนี่ย ข้าวเนี่ยรับจำนำมานะครับ เกือบ หมด ที่ผลิตมาทั้งหมด ทั้งนาปีนาปรังรัฐกวาดมาหมดถามว่าชาวนาใครจะโง่ไปขายราคาถูกๆเลยครับเมื่อรัฐรับซื้อราคา15 บาท ไม่ใช่จำนำนะครับรัฐรับซื้อเนี่ยคือ15 บาทเพราะคำว่าจำนำมันคือขาดตัวไปแล้ว เพราะนั้น ถ้าข้าวไม่ระบายมาขายภายในประเทศเนี่ยนะครับ แสดงว่ายังไง แสดงว่า ข้าวบริโภคภายในประเทศ ที่ผลิตเนี่ยต้องขาดตลาด มันไม่พอ คุณไปจำนำ20 กว่าล้านตันและข้าวนี้เป็นข้าวที่บริโภคภายในประเทศ ทีนี้ข้าวยังมีบริโภคในประเทศไม่ขาดแคลนในกิโลละ15 บาทแสดงว่ารัฐเนี่ยได้ แอบเอาข้าวนั้นแหละมาระบายขายกับพรรคพวกของตัวเอง ทำไมผมเรียกว่าแอบนะจริงเขาขายกันเองภายในทำสัญญาณถูกต้อง คำว่าแอบเพราะเขาไม่แจกแจง ต่อประชาชน เพราะถ้าแจกแจงตัวเลขที่ขายภายในประเทศเนี่ยก็จะระบุและก็เกิดขึ้น เอาล่ะครับ ก็ให้ได้รับรู้เลยครับว่าโอกาสที่ท่านนายกจะติดคุก ตามที่พี่เปลวว่า เพราะเรื่องข้าวที่ไม่ชัดเจนแล้วเงินที่ผกผันจากการทุจริตเนี่ย มันมาด้วยเหตุประการและคนี้ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตก่อนครับเพราะขึ้นเครื่องบินแล้ว
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะคุณสนธิญาณคะเดี๋ยวเราเฉลยกันหลังคุณสนธิญาณไปแล้วกันเนาะ
ครับผม
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคำถามที่ถามกันไปนะคะว่าจ่ายักษ์เล็กในหนึ่งในทีมสังหารกำนันแดงชื่อจริงๆของเขาคืออะไรนะคะคำตอบคือนายสอนชัยศรีดีนะคะหรือว่าจ่ายักษ์เล็กนั่นเองแล้ววันนี้ผู้ที่ตอบถูกนะคะคุณภูมิพจน์บุญธรรมคุณทวชัยกาญจนประภากุลคุณธันวาพิทักษ์สุธีพงศ์ค่ะ มิสเตอร์ <laughs> คุณสมศักดิ์นิรัติกุล คุณสุนีอาชาพิสิทธิ์นะคะทั้งหมดนั้นได้รับหนังสือจากคุณสนธิญาวันนี้เก่งมาจากไหนจึงไม่เอากษัตริย์โดยอาจารย์ปราโมทนาคอนทัพค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาอยู่ที่ปากซอยกันต่อค่ะ
101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว